สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังเครียดกับปัญหาการพนันออนไลน์อยู่หรือเปล่าคะ หลายๆท่านที่หลงเข้าไปอยู่ในวงจรแห่งโลกการพนันแล้วนั้น ก็ยากที่จะกลับออกมาใช่ไหมคะ จากวันที่คุณเดินหลงเข้าไป จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ จนถึงวันนี้ สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาคืออะไรคะ ปัญหาความเครียด ปัญหาหนี้สิน มีปัญหาครอบครัว เสียสุขภาพ เสียเวลาทำงาน เสียทรัพย์สินและสิ่งของมีค่า เหตุผลต่างๆเหล่านี้ พอให้คุณเดินออกมาจากวงจรแห่งโลกการพนันได้หรือยังคะ 8 แนวทางการเลิกเล่นพนันออนไลน์ ยกเลิกแอปธนาคารที่ผูกติดกับเว็บพนัน ใช้เงินสดเพื่อป้องกันการเข้าเว็บพนัน ออกจากกลุ่มนำเล่นทุกกลุ่มเพื่อป้องกันการกระตุ้นความรู้สึก บล็อกโฆษณาการพนัน สื่อต่างๆที่ยั่วยุโน้มน้าวจิตใจ ค่อยๆจัดการหนี้สิน แยกลำดับความสำคัญของหนี้เหล่านั้น ใช้เวลาว่างไปกับสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว ทบทวนผลลัพธ์ที่เกิดจากการพนัน เอาชนะใจตนเองให้ได้ เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน ที่อยากจะก้าวเดินออกมาจากวงจรแห่งโลกการพนันออนไลน์นะคะ ท่านใดที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ อยากหาวิธีแก้ ต้องการที่ปรึกษา เราขอเชิญท่านเข้าร่วมกลุ่ม คนเลิกตกเป็นเหยื่อการพนันออนไลน์ สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะคะ คุณคือเหยื่อ หรือคุณเต็มใจเป็นเหยื่อ